ทำไมบางครั้งเซ็กทำให้เรารู้สึกดีสุดๆ แต่บางครั้งทำให้เราเหนื่อยเศร้าหรือหมดพลัง วันนี้บีมชวนทุกคนมาเช็คกันค่ะว่าเซ็กแบบไหนคือ Healthy ก็คือดีนั่นเองนะคะ และเซ็กแบบไหนคือ Toxic ก็คือแย่สุดๆเลย เรื่องสวัสดีค่ะบีมเรื่องลับที่ไม่ลับหรือ beamsecret วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องที่ฟังดูเบาแต่จริงๆแล้วสำคัญกับชีวิตรักมากๆเลยนะคะ ก็คือเซ็กแบบไหนคือดี Healthy และเซ็กแบบไหนคือแย่สุดๆ Toxic ใช่ค่ะเซ็กมีทั้งแบบเติมพลังใจให้กันกับแบบที่ทำให้เรารู้สึกหมดพลังเลยนะคะ เหนื่อยใจเจ็บทั้งกายและใจเลยก็มี มา Healthy Sex คืออะไรอ่ะหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะคะ แต่หลายๆคนก็ยังไม่ทราบนะคะ วันนี้ก็จะมา อ่าจะให้ฟังนะคะ Healthy Sex หรือเซ็กแบบดีๆ คือการสมัครใจทั้งสองฝ่าย แบบไม่มีการบังคับหรือต้องฝืนใจกันค่ะ การสื่อสารที่เปิดใจ กล้าพูดว่าอยากอะไรหรือไม่อยากอะไร ความปลอดภัย ป้องกันโรคป้องกันการตั้งครรภ์ ถ้าไม่พร้อม ความพอใจทั้งสองฝ่าย ก็คือสนุกมีความสุขไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เคารพร่างกายและขอบเขตกัน รู้ว่าอะไรได้และไม่ได้ แล้วก็เคารพกันจริงๆด้วยนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ เซ็กที่ดีจะต้องทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัยพึงพอใจ แล้วก็มีความสุขหลังจากนั้นหลังจากที่เรามีเซ็กร่วมกันค่ะ แล้ว toxic มันคืออะไรล่ะ เซ็กแบบ toxic นะคะ ก็คือเซ็กที่ถูกกดดัน ถูกบังคับ หรือใช้ความรู้สึกผิดเข้ามาแลกค่ะ เช่น ถ้าไม่ยอมมีเซ็กก็จะโดนงอนโดนด่า หรือบางคนนะคะถึงโดนทุบปีทุบตีเลยก็มีนะ toxic ที่สองนะคะ ก็คือไม่สื่อสารไม่เคารพกันค่ะ เช่น ฝืนทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ มีใครเจอบ้างคะ toxic ที่สามทำให้เรารู้รู้สึกแบบแย่หลังจากที่จบจากกิจกรรมนั้น เช่น รู้สึกถูกใช้ รู้สึกผิด หรือรู้สึกโกรธตัวเอง toxic ที่สี่กลัวที่จะปฏิเสธค่ะ ทั้งที่ใจอ่ะเราไม่โอเคนะคะ อย่างเช่นเขามาขอเราอยากจะปฏิเสธนะคะ แต่เราก็กลัวที่จะปฏิเสธนั่นเอง ทำไมล่ะ toxic ที่ห้าใช้เซ็กแทนการควบคุมหรือแก้ปัญหาแทนการสื่อสาร บีมสรุปง่ายๆเลยนะคะ เซ็กไม่ควรทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกทำร้าย ทั้งทางร่างกายหรือจิตใจนะคะ ว่าแต่พูดเรื่อง healthy ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเซ็กอย่างเดียวนะคะ สุขภาพของฮอร์โมนเพศชายก็ไม่แพ้กันค่ะ หลายคนที่เริ่มเหนื่อยง่าย ไม่มีแรง หรือรู้สึกความฟิตลดลง บีมมีตัวช่วยดีๆมาฝากค่ะ นั่นก็คือ ดับเบิ้ลแม็ก ค่ะ มีทั้งสูตร original และสูตรพรีเมียมนะคะ อาหารเสริมผู้ชายสูตรเข้มข้นที่ช่วยเสริมพลังความมั่นใจ ฟื้นฟูฮอร์โมนได้แบบธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งพายาแรงๆเลยค่ะ ก็หากใครสนใจนะคะ จิ้มลิงก์ด้านล่างใต้คลิปค่ะ โอเคค่ะ กลับมาที่หัวข้อของเรากันต่อนะคะ แล้วทำยังไงให้เซ็ก healthy ขึ้นได้บ้าง ก็คือทำให้เซ็กดีขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ กล้าพูดความต้องการของตัวเอง ไม่ต้องกลัวว่าพูดเราจะดูแปลก อยากได้แบบไหนไม่ชอบอะไรก็บอกได้เลยค่ะ ต่อที่ข้อสองนะคะ ตั้งขอบเขต ยังไงอ่ะอะไรที่โอเคหรือไม่โอเคก็บอกคู่ไว้ก่อนค่ะ เช่นไม่เล่นเจ็บๆ ไม่พูดคำรุนแรง ข้อสามนะคะ ยอมรับการปฏิเสธ ทั้งเราและเขาต้องเข้าใจนะคะว่า บางวันไม่อยากก็ไม่เป็นไรค่ะ ข้อสี่นะคะทำความเข้าใจว่าเซ็กเท่ากับความสัมพันธ์แบบหนึ่งแต่ไม่ใช่ทุกอย่างค่ะ เซ็กไม่ใช่การพิสูจน์รักหรือการแก้ปัญหานะคะ น้องๆทั้งหลายนะคะ ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะคะ ก็ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ข้อห้านะคะ อย่าลืมดูแลร่างกายของตัวเองด้วย สุขภาพกายดีก็เท่ากับเซ็กที่สนุกขึ้นเยอะค่ะ เพราะว่าหากใครที่มีอาการเจ็บเข่าบ้างละช่องคลอดแห้งบ้างละไม่ว่าทั้งหญิงและชายนะคะ ในเรื่องของเจ็บเข่าเนี่ย ถ้าบางท่าทำไม่ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าฝ่ายดึงฝ่ายอ่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักตัวเยอะเกินไปอ้วนติดพุง บางท่าก็ทำไม่ได้นะคะ มันก็เลยอาจจะรู้สึกไม่สนุกนะคะ เพราะฉะนั้นสุขภาพกายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ทุกคนจำไว้นะคะว่าเซ็กที่ดีต้องทำให้เราหัวใจเบิกบาน ไม่ใช่ทำให้หัวใจเราช้ำ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง BeamSecret ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยเจอ Healthy Sex หรือ Toxic Sex กันบ้างหรือเปล่า มาเมากันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย